ให้ตัวมันกินไหนไหม
มาค่ะ วันนี้ยันพิมพ์ได้ หมกไข่ปลา กินข้าวเช้านี้ค่ะ กินข้าวเช้านี้จนเที่ยงแล้ว หมกไข่ปลาแซ่บๆอืม
งวดหน้าเอาใหม่จ้า
แซ่บค่ะแซ่บ
งวดหน้าเอาใหม่จ้า
กินบ่มันบ่อยาก
อุ้ย เป็นแต่แซ่บบ่ค่ะ มาค่ะมา
กินเขาไปกัน เอากินแล้วตรงปลายังยังไว้ตัวนั่นนะ
มาค่ะ
อุ่นแล้วอุ่นแล้ว ถามมันเดี๋ยวกันมา
ทำยังไง
มันมากไว้แล้วไม่พื้นไหม
ไข่ปลา
โอ้ยนี่ขึ้นไปตั้งเด็กให้เรากันนั่นจะเข้ามัน
จ้ะ
อาจจะดี หนึ่ง สองสามสี่ห้า ขึ้นไปเรื่องแล้วกัน
แปดหก ตั้งแปดตั้งแปดหกกันเลย
ใส่รถหนักมาอีกไม่บอกต้อมว่ามันขึ้นสิว่าได้เด้แม่เรียกเข้ามันตัวหน่อย ไปเบิ้งให้มันจะเข้าได้บางทีไหม ฮะ
อืม อันนี้หมกไข่ปลากับหมก กับหมกสมองเลยค่ะ
ต้อมว่ามัน ให้ขึ้นไปเบิ้งเบียดให้เขาจะเข้าได้ไหม
อืม
แล้วพ่อเขาเออเกิดหัก
จ้ะ
ไปซื้อนั่งติ๊กรถเดียว ตั้งเบียดเขาเข้ากัน
อ่อนๆนุ่มๆ นุ่มๆ แซ่บค่ะ ฝีมือด้วยค่ะแบบ คำใหญ่ๆ ลองซื้อไข่ๆกัน อืม ตุยใส่ตุยใส่ คำใหญ่ๆสุดท้าย แซ่บ หอมหอม พี่น้องหอมจอง ไปแล้วค่ะคลิปเนี้ย